ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครับผมอ่ะมื้อนี้ แอดจะพา เอฟ ซี ไปลุยกันนะพี่น้องลุยกันนะพี่น้องกับอ่า ของวันที่นะครับวันที่นะครับ วันที่หนึ่งนะครับหวยรัฐบาลนะครับ มื้อนี้มีแนวทางเด็ดๆมาฝากกันนะครับผม อ่า ของวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกหกกันนะครับผม อ่ะเอาวันที่หนึ่งกันเลยพี่น้อง กรกฎาคมนะครับ นะครับกรกฎาคม สองห้า หกหกกันนะครับ นี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี อ่ะเขียนเต็มๆเลยพี่น้องเนาะ เอาให้เต็มๆกันไปเลยนะครับ นี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี อ่ะ เลขวิ่ง เซียนเดชครับผมอ่ะมาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วด่วนๆนะครับพี่น้อง เอฟ ซี อ่ะ คนที่ท่านใด เอฟ ซี ที่เคยได้เบิ่งนะคลิป อ่ะเมื่องวดที่ผ่านมา เลขของเซียนเดชเลขวิ่งเขาตลอดพี่น้อง เอฟ ซี เขาตลอดนะครับแต่ว่า ห้องให้บนลงล่างให้ล่างขึ้นบนนะครับ อ่ะมาเบิ่งกันครับผมมาเบิ่งหลักฐานกันนะครับหลักฐานของ เซียนเดชงวดที่ผ่านมานะครับพี่น้อง เอฟ ซี เรียกร้องกันนะครับว่าเอาหลักฐานให้เบิ่งน้ำแน่นะครับอ่ะมาเบิ่งหลักฐานเมื่อไว้จำวันที่ อ่าวันที่สิบ หกที่ผ่านมากันนะครับ นี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี งวดที่แล้วนะครับงวดที่แล้วเด้อว่ามันงวดนี้งวดที่แล้วนะครับงวดที่ผ่านมานะครับเซียนเดชนะครับ ให้วิ่งบนนะครับวิ่งบนสามนะครับวิ่งบนสาม นะครับวิ่งบนสามเข้าที่สามกันตรงๆนะครับแต่ให้บนลงล่างเด้อพี่น้องที่นี่ครับ เขาเลขวิ่งนะครับเขาเลขวิ่งนะครับ เซียนเดชจับคู่ก็มีสามเจ็ดนะครับเท่านั้นนะครับพี่น้อง เอฟ ซี แต่เลขล่างนะครับ เลขล่างของเซียนเดชหลุดนะครับเข้าแตะเลขวิ่ง ให้บนลงล่างนะครับพี่น้อง เอฟ ซี อันนี้ถือว่า อ่ะ บางเที เอฟ ซี บางท่านก็ว่าบ่เข้าแอดนะครับบางคนก็ว่าเข้านะครับผมอ่ะฉะนั้นแล้ว ก็เข้าครับผมเลขวิ่งครับผม บนล่างรถเข้านะครับพี่น้องอ่ะฉะนั้นแล้วมาเบิ่งกันนะครับ ของงวดประจำวันที่ วันที่นะครับ วันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับผม วันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับ เซียนเดชนะครับมาด่วนๆพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ เซียนเดช วิ่งบนนะครับ วิ่งบน นะครับวิ่งบนเด้อพี่น้อง เอฟ ซี วิ่งบนหวดนี้นะครับ นะครับวิ่งบน วิ่งบนกันที่ตัวเดียวแข็งแข็ง สี่ นะครับพี่น้อง เอฟ ซี วิ่งสี่นะครับผม สี่ตัวเดียวนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับนี่คือของเซียนเดชเด้อพี่น้อง เลขวิ่งเซียนเดชนะครับ เอาที่นี่มาเบิ่งพี่น้อง เอฟ ซี อ่ะเซียนเดชจับคู่ให้นะครับ จับคู่นะครับจับคู่จะถูกใจพี่น้อง เอฟ ซี กันบ้างไหมอ่ะถ้าถูกใจก็ดูกันตรงนี้พี่น้อง นะครับ เซียนเดชจับคู่ให้สามคู่คือมี สี่ศูนย์นะครับ สี่ศูนย์ นะครับ สี่หนึ่ง นะครับสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่หกครับ นี่ครับทั้งหมดจะมีสามตัวแต่บ่เน้นนะครับพี่น้องให้มาสามคู่ ส่วนมากของเซียนเดชนี่จะจับคู่ให้แค่สามคู่นะครับบนนะครับนี่คือ เลขวิ่งเซียนเดชนะครับพี่น้อง เอฟ ซี อ่ะ มาเบิ่งกันนะครับวัดที่นี่อ่ะเดี๋ยวแอดจะขีดขั้น นะครับผมเบิ่งกันนะครับพี่น้อง ที่นี่ล่างกันนะพี่น้องล่างกันนี่คือบนนะครับเด้อนี่คือบน นะนี่คือบน อ่ะมาดูล่างของเซียนเดชบ้างครับผมมาตัวไหนอ่ะห้ามกระพริบตาพี่น้อง เอฟ ซี นะครับมาดูกันนะครับ อ่ะวิ่งล่างกันนะครับ นะฮะวิ่งล่าง นะครับผม วิ่งล่างนะครับ เก้าตัวเดียวพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม วิ่งล่างเก้านะครับ นี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี บนวิ่งสี่ล่างวิ่งเก้านะครับพี่น้อง เอฟ ซี อ่ะทีนี้มาเบิ่งกันครับว่า เซียนเดชกันนะครับ เอาก่อนที่จะไปเบิ่งล่างกันนะครับผมพี่น้อง เอฟ ซี อ่ะกดไลค์กดแชร์กันให้ให้น้ำแน่ครับพี่น้อง กดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์กดฟรีไม่เสียตังค์นะครับไม่เสียตังค์กดฟรีเข้ามาเลยครับ นะครับกดฟรีนะครับ คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามาใหม่นะครับท่านใดที่เข้ามาใหม่เด้อนะครับ กดกระดิ่งกดติดตามกันไว้นะครับกดติดตามทางช่องไว้นะครับผม อ่ะมาเบิ่งกันครับผม ก้าวมานะครับล่างนะครับ จะให้ล่างขึ้นบนจะให้บนลงล่างเหมือนเดิมหรือไม่อ่ะมาติดตามกันครับ เก้าหนึ่ง มาแล้วครับผมมาแล้วเก้าหนึ่งนะครับ เก้าห้านะครับผม เก้าหนึ่งเก้าห้า นะครับตัวสุดท้าย เก้าหกครับผมเนี่ย มาแล้วครับผม เลขวิ่งเซียนเดชนะครับเข้าตลอดนะครับบ่เคยพลาดนะครับเข้าดีนะครับเลขวิ่งแต่ว่าบางทีบางที่จับคู่กะบ่เข้านะครับพี่น้อง เอฟ ซี ฉะนั้นแล้วอ่ะ พี่น้อง เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้ครับผมแคปหน้าจอไว้นะครับเอาไปพิจารณาวิเคราะห์ดูนะครับพี่น้องว่าชอบบ่ ชอบค่อยเอานะครับไม่ชอบก็ผ่านนะครับเป็นเพียงแนวทางกันเท่านั้นเด้อครับผม อ่ะดูไว้เป็นแนวทางโปรดวิจารณญาณหรือจักรยานนะพี่น้อง อ่า เป็นแนวทางกันนะครับ เอานะครับผมวันที่หนึ่งนะครับวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกกันนะครับ อ่าเลขวิ่งเซียนเดชนะครับเลขวิ่งเซียนเดช วิ่งบนสี่ สี่ตัวเดียวพี่น้องซี่ครับผม อ่ะจับคู่ กับมีสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่หกนะครับไม่ยังไม่มีตัวเน้นนะครับ กับกับอะไรมีสามตัวนะครับพี่น้อง พี่น้องจะไปกลับแล้วแต่ เอฟ ซี จะพิจารณาเอานะครับ แต่ว่าวิ่งล่างว่าที่นี่วิ่งล่างวิ่งล่างเก้าตัวเดียวครับผมงวดนี้วิ่งเก้านะครับ นะครับวิ่งเก้า จับคู่นะครับก็มีเก้าหนึ่งนะครับ เก้าห้า และเก้าหกกันนะครับผมอ่ะแคปหน้าจอไว้พี่น้องนะครับ แคปหน้าจอไว้อ่ะสุดท้ายท้ายคลิปนี้ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี จงมีแต่ความสุขอย่าเจ็บอย่าจนขอให้ทุกคนได้รวยกัน โชคหมานกันวันที่หนึ่งของเซียนเดชครับผม